แกมาเล่นไมน์คราฟกัน
โอ้ยปวดหัวมากเลยอ่ะนะ
อุ้ยแต่มันสนุกมากนะ
เฮ้ยทุกคน เรามีอะไรอยากรู้เกี่ยวกับวิชาเคมีทุกคนอยากรู้อะไรไหม
อยากรู้
เราอยากรู้ว่า 0.9% normal saline เนี่ยหรือว่าน้ำเกลือที่เราใช้กันในปัจจุบันเนี่ยมันมีเกลือละลายอยู่ทั้งหมดกี่กรัมในปริมาตร 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรทุกคนอยากรู้ไหม
อยากรู้
โอเคงั้นเราไปคำนวณกันเถอะ
หนึ่งสองสาม
โอเคทุกคนในเมื่อเรากำลังจะหาปริมาณเกลือที่อยู่ใน สารละลายน้ำเกลือเนี่ยซึ่งเขาบอกว่ามันมีอยู่ 0.9% ในปริมาณของน้ำเกลือทั้งหมดใช่ไหมแล้วเราอยากหากรัมของเกลือแกงที่อยู่ในนั้นเราจะใช้วิธีการอะไรดีในการหา
เราว่าใช้ factor ตัดหน่อยดีไหม
เราว่าน่าสนใจนะ
น่าสนใจงั้นเรามาลองทำกันเลย
โอเค
เราสามารถหากรัมโซเดียมคลอไรด์ได้จากการนำข้อมูลความเข้มข้นในหน่วย pph หรือส่วนในร้อยส่วนในที่นี้คือ 0.9 กรัมโซเดียมคลอไรด์ส่วนด้วย 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรของสารละลาย ซึ่งมาจาก 0.9% มวลส่วนปริมาตร คูณกับปริมาตรของสารละลายที่เราต้องการซึ่งเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งจะทำให้เราได้ผลลัพธ์เท่ากับ 9 กรัมของโซเดียมคลอไรด์
งั้นแสดงว่าในสารละลาย 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยมีเกลืออยู่ 9 กรัมใช่ไหม
เราว่าอย่างนั้นนะ แกแต่เราอยากรู้ว่าความเข้มข้นของน้ำเกลือเนี่ยมันเท่าไหร่
งั้นเราไปหาความเข้มข้นกัน
โอเค
โมลต่อ dm กำลัง3เท่ากับ 0.9 กรัมโซเดียมคลอไรด์ส่วน 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรของสารละลาย คูณ 1 โมลโซเดียมคลอไรด์ส่วน 58.5 กรัมโซเดียมคลอไรด์ซึ่งก็คือมวลโมเลกุลของโซเดียมคลอไรด์คูณ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรของสารละลายส่วนด้วย 1 dm กำลัง3เท่ากับ 0.225 โมลต่อ dm กำลัง3
โอเค ตอนนี้เราก็ได้รู้กันแล้วนะว่าสิ่งที่เราอยากรู้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมัน มีกรัมของเกลือแล้วก็ความเข้มข้นเนี่ยเท่าไหร่ ในเมื่อเรารู้แล้ว
กลับ
กลับบ้าน ไม่ทำพี่ปินหรอก ใจเย็นนะพี่ปินเดี๋ยวเราจะมาช่วย กินน้ำตาลก่อน
เดี๋ยวบ้าหรือเปล่าจะเอาน้ำตาลเพียวๆแบบนี้ให้หมินหมินกินจริงๆเหรอ ต้องไปผสมน้ำก่อน
โอเคผสมน้ำก่อน
ให้มันกลายเป็นน้ำหวานสิ
ขยายความในส่วนนี้นะคะ นี่คือการละลาย ซึ่งการละลายคือการทำให้สารที่เป็นตัวถูกละลาย มีสถานะเดียวกันกับตัวทำละลาย กลายเป็นสารละลาย โดยที่นี้น้ำตาลถูกละลายด้วยน้ำซึ่งเป็นตัวทำละลาย
นี่นี่ กิน
เว้ยทิปโก้ ขอบคุณมากนะ เรามีแรงแล้ว
ไม่เป็นไรนะกินอีก กิน
เฮ้ยขอบคุณนะแก
เป็นเพื่อนต้องช่วยกันอยู่แล้ว
งั้นเรากลับบ้านกันเถอะ ดึกแล้ว
เราก็กลับบ้านกันได้แล้วแหละทิปโก้เนาะ
โอเคกลับกัน
เออก็แค่นี้แหละ
ไปกลับกันเถอะพวกเรา กลับกัน
Why are we still here? Just to suffer?